สวัสดีครับแฟนคลับเซียวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ มีคลิปที่ไม่ใช่สาระนะครับ แต่ว่าเป็นการ เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ มันก็คล้ายการเทรดแหละก็คือว่า จงเตรียมตัว วางแผนนะฮะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับสถานะที่เรามีอยู่นะฮะก็คือว่า ถ้าวันหนึ่งช่อง Zyo หายไปนะครับ ก็สามารถติดตามผมได้ที่ เดี๋ยวผมไปลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็พูดให้ท่านฟังนะครับ ที่มาก็คือว่า เนี่ยฮะ ช่องคริปโตเซียวโดนนะฮะ โดนรีมูฟแล้วครับ ก็ได้รับอีเมลมาครับ เขาบอกว่า เขาได้รีวิวคอนเทนต์แล้วก็พบว่าผมทำ สิ่งที่เอ่อ violate นะเหมือนกับ ผิดกฎเขาอะซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งไม่เคยมี <laughs> ไม่ไม่เคยมีการแจ้งเตือนเลยนะว่าผมทำผิดกฎนะ แต่ก็ ทำไม่ได้ครับนะ มันเป็นสิ่งที่ เออประเด็นมันนี้ผมเคยเจอนะ ผมเคยทำในสิ่งที่ อ้าวจริงๆ ช่องเซียวเคยโดน ช่องเซียวเคยมีจดหมายนี้มานะ แล้วก็ มีการ แก้ไขทัน แก้ไขในในช่วงเวลาถัดไปนะครับ คือว่าแจ้งมาว่ามัน violate นั่นแหละแต่อีกสักพักเขาก็บอกว่าเขาตรวจสอบใหม่ละไม่มีปัญหาอะไรเขาก็คืนช่องให้ผมนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าช่องคริปโตเซียวจะจะได้รับ อาจจะมีมนุษย์เข้าไปตรวจสอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้ผมก็ทำเรื่องขอให้เขาตรวจสอบให้มนุษย์ตรวจสอบนะว่าผมคิดว่า ไอ้แบบนี้มันเป็นสิ่งที่บอทนะ เอ ไอ นะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็แจ้งมานะครับ ซึ่งก็ ทำไม่ได้เนาะจริงๆ วงการ Affiliate นะครับวงการที่เรา เอ่อเราไปอาศัยบ้านเขาอยู่อะหรือว่าถ้าเป็นภาษาที่ทางหนังสือ Fast Lane Millionaire บอกว่า คุณเกาะรถเข้าไปครับ เกาะเกาะรถเข้าไปสู่เป้าหมายอะนะ ติดรถเข้าไปอะ เขาก็มีสิทธิ์ไล่เราออกอะครับมีสิทธิ์ถีบเราออกถีบเราตกจากรถไปไหนก็ได้ครับ ผมเคยเจอเหตุการณ์นี้ในตอนที่ผมทำ Affiliate นะครับ ทำ Amazon ทำ ซี เจ นั้นผมก็โดนเหมือนกันฮะ เขามีกฎอะไรสักอย่างเขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วก็โห แบน คนที่ทำเงินให้เขามากมายเนี่ยทิ้งหมดเลยครับก็เรื่องปกตินะครับ คราวนั้นจำได้ว่าตัวเองก็โอ้ถึงกับ เขาสุดเลยนะเพราะว่ามันหนทางการทำเงินมันไม่มีไง เราเพิ่งพาทางเดียวใช่ไหมทางเดียว ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะพยายามสู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เขาก็ไม่ให้เราทำนะ ความเจ็บปวดครั้งนั้นมันทำให้ผมได้เรียนรู้เลยว่า ต่อไปผมจะไม่มีทางทำแบบนี้ ผมไม่มีทางยืมจมูกชาวบ้านหายใจนะครับ ไม่มีทางยืมจมูกชาวบ้านหายใจเด็ดขาด ไม่มีทางยืมจมูกคนอื่นทำเงินอีกเด็ดขาดครับ ผมต้องยืน หาเงิน บนลำแข้งตัวเองครับผมต้องมีอำนาจในการควบคุมครับนี่ฮะในสิ่งที่ผมได้ ได้มาจากบทเรียนในครั้งนั้น ในครั้งนี้ผมก็เช่นกันผมเลยไม่ซีเรียสนะ พอมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยผมก็รู้สึกว่าอืมก็เป็นเรื่องปกติของวงการนี่ฮะก็มีแบบนี้แหละ ก็เป็นเรื่องปกติผมเคยเจอมาแล้ว แต่ครั้งเนี้ย ผมได้บทเรียนจากการที่ผมโดนถีบลงรถครั้งที่แล้ว <laughs> ผมได้สร้างทักษะ แล้วผมได้สร้างจุดยืนตัวเองนะครับด้วยการนะครับ ผมสร้างทักษะในการเทรดที่ทำเงินได้แล้วผมมั่นใจว่าผมผมใกล้ถึงถึงเส้นชัยแล้วมันเนี่ย เขียนเล่มนี้ แล้วก็ทุกอย่างที่ผมเขียนมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเล่มเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมเอามาสร้าง ทักษะในการทำเงินตัวเองถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็เล่มนี้ผมมีไว้นะ มันเป็นทักษะที่ ฝังอยู่ในตัวผมฮะ มันถูกติดตั้งมันมันเป็นซอฟต์แวร์นะที่ติดตั้งในตัวผมแหละ ทักษะการเทรดที่ทำเงินนะฮะซึ่งมันก็ผ่านจากการ เทรดจริงฮะแล้วมาเขียนและทำคลิปคือการทำคลิปนี่มันก็ ไม่ได้หมายความว่าท่านได้นะแต่ผมได้ คือท่านก็ได้แหละแต่ว่า คนที่ได้มากสุดคือผมเองฮะผมได้ทักษะผมได้มุมมองผมได้มีการตกผลึกนะแล้วก็ผมได้ หลายๆอย่างจากการ ศึกษาด้วยตัวเอง จากการตกผลึกเอาไปใช้งานแล้วก็เอามาปรับปรุงตัวเองครับจนตอนนี้ผมมั่นใจว่า ทักษะในการเทรดทำเงินผมมีแล้วครับ เป็นทักษะที่แม้แต่ Google หรือ YouTube ก็เอาจากผมไม่ได้ครับ มันเป็นสิ่งที่ ติดตัวผมครับ มันเป็นสายตาเอ็กซเรย์มันเป็นลักษณะของการตัดสินใจ ทักษะของการควบคุมตัวเองทักษะของการเขาเรียกว่า edge ครับ ซึ่งเล่มเนี่ยเรื่อง edge เนี่ยผมเล่มหกจะมีนะ เรื่องของ ระบบเทรดที่ผมผมใช้อยู่ครับผมจะเขียนให้ท่านอ่านนะ เนี่ย เป็นสิ่งที่ติดตัวไปจนตายครับ ใช้ได้ทั้งชีวิตไม่มีเกษียณครับไม่มีใครพากจากผมไม่ได้แล้วครับนี่เป็นทักษะในการทำเงิน ตอนเนี้ย ผมยืนบนลำแข้งตัวเองแล้วฮะ ผมเป็นอินดี้แหละเป็น independent นะฮะดังนั้นเนี่ย แม้ว่าช่อง Zyo จะหายไปนะ แต่ว่าถ้าหากท่านเนี่ยคือถ้าผมนะแม้ช่อง Zyo จะหายไป ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าผมเองได้ในสิ่งที่ผมต้องการแล้วผมรู้เป้าหมายแล้วผมได้ทักษะในการทำเงินแล้วนะฮะ แต่ถ้าหากท่านนะครับ ถ้าหากท่านพบว่านะช่อง Zyo เนี่ย ถูก Google หรือ YouTube ลบออกนะครับ ก็ ให้ยอมรับสภาพซะว่าเออมันเป็นอย่างนี้แหละ นะฮะ หากท่านต้องการติดตามงานนะให้ไปที่เพจนะครับเพจ Zyo Book นะ Facebook เพจ Zyo Book เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็บล็อกเซียวเจ็ดหนึ่ง ดอท คอม นะครับรวมถึง Twitter นะ Zyo Book นะฮะ คิดว่าพวกนี้น่าจะยังคง ยืนหยัดได้นานกว่านะเพราะว่า เขา คือไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรต่อกันมากมายนะครับมันไม่เหมือน YouTube YouTube เขาเหมือนกับว่า มีคนเข้ามาเยอะเนาะแล้วก็เขามีกฎยุ่มยิ้มมีคนละเมิดกฎเขาก็ประมาณนี้แหละแต่ว่า เพจเพจ Zyo Books นี่ก็ก็ก็มีความเสี่ยวเหมือนกันแต่ว่าเรื่องบล็อกนี่ผมผมจ่ายเงินนะครับผมจ่ายเงินเป็นค่าโดเมนนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไร Twitter นี่คงไม่มีอะไรที่ต้องแบนเลยครับเพราะ Twitter เขาก็ ค่อนข้างจะมีมาตรฐานพอสมควรนะฮะ เนี่ย นี่เป็น ท่านะครับ เป็นการพูดแบบเหมือนกับล่วงหน้านะครับถ้า ช่อง Zyo หายไปนะครับยังมีช่องทางในการติดตามผมนะ เพจ Zyo Books บล็อกนะฮะ เซียว เจ็ดหนึ่ง ดอท คอม แล้วก็ Twitter Zyo Books นะครับ ก็เท่านี้นะครับคลิปนี้เป็นการบอก กล่าวเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็เตรียมตัวครับนะฮะเตรียมตัวกับ position ที่เราไม่ได้มีอยู่ในตอนนี้นะฮะ ก็ทั้งทั้งหมดนี้ฮะ เป็นสิ่งที่การเทรดสอนผมนะครับ ก็อยากจะส่งต่อให้ท่านนะครับ ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับคือ อย่าพยายามที่จะ ยืมจมูกคนอื่นหายใจครับจงมีจุดยืนตัวเองแล้วก็สร้าง แหล่ง รายได้ตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรนะครับพึ่งพามากสุดนะครับจะดีที่สุดนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ